สวัสดีครับ วันนี้พามาชมงานวัดโพธิ์นะครับ มีการออกร้านหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ แล้วมีการแสดงแสงสีแล้วก็ ตรงเจดีย์สี่รัชกาลแล้วก็จะมีในเรื่องของ การแสดงแต่ละภาคนะครับ ตรงเวทีตรงนี้นะครับ เขาบอกว่ามีร้านค้านะครับ เป็นร้อยกว่าร้านเลยทีเดียวครับ
วงโปงลางสีไส้ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมที่ทำการแสดงแล้วครับ
เองนะครับนั่นก็คือลานโพลังกานะครับเพราะว่าเรามีพิธีนะครับเขาเรียกว่าไม้ค้ำสลีหรือไม้ค้ำโพซึ่งเป็น
ค่ะ
ประเพณีสืบชะตาหลวงนะครับแบบชาวล้านนาของเรานะครับไปสักการะได้นะครับตรงนั้นนะฮะเพื่อที่จะเขาเรียกว่านะไปที่ไหนก็จะมีคนนะค้ำชูนะครับแล้วก็เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาของเราด้วยครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากนะคะมุมถ่ายภาพสวยๆแล้วเนี่ยนะคะทางวัดโพเองเนี่ยก็มีเขาเรียกพระพุทธไสยาสน์ซึ่งถือว่าเป็นที่นับถือของพุทธศาสนิกชนหลายท่านมากนะคะก็ไปสักการะกันได้เลย
ใช่นะครับเพราะว่าเวลาผมเดินใช่ไหมฮะผมก็จะใส่เสื้อเหมือนนะฮะถ้าจริงๆก็คืออาจจะเหมือนกับไวยาวัจกรวัดนะฮะหลายๆคนก็จะมาถามผมว่า
ค่ะ
พระนอนไปทางไหนนะฮะก็จะทำหน้าที่บอกว่าทางด้านนู้นนะครับเนาะนะฮะซึ่งซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเป็นอะไรที่ชาวต่างชาตินะครับรู้จักด้วยนะฮะ
อ่า ค่ะ นะคะตอนนี้อีกเอ่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายังเลยค่ะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ต้องไปเดินนะครับมีของนะฮะส่วนมากมาจากเขาเรียกว่านะฮะทางภาคเหนือนะครับ
อืม
สิบหกจังหวัดเลยก็มีนะฮะมีมีมาจากที่บ้านผมด้วยนะฮะ
ค่ะจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดแพร่ครับนะฮะขออนุญาตแอบบอกนะจังหวัดแพร่นะฮะก็จะเป็นสินค้าที่เขาบอกว่าเป็นอ่าโรงเรียนพุทธศาสนานะครับที่มาจำหน่ายนะครับมีทั้งโตกผลิตภัณฑ์ผ้าทอ
จังหวัดแพร่ อ่า ค่ะ อ่า
ผ้าหม้อห้อมนะครับทางเหนือก็จะเป็นผ้าหม้อห้อมแล้วก็ผ้าฝ้ายต่างๆนะรวมไปถึงนะครับสินค้าทั้งสี่ภาคเลยนะน่าซื้อมากๆ
หรือ หรือว่าใครคิดถึงบ้านเป็นในว่ามีเอ่อท่านใดเป็นเป็นคนเหนือบ้างไหมคะ
อยุธยายศล่มแล้ว ลอยสวรรค์ ลง สิงหาตรางรักมันเจิดลา
ข้า จิตวิมล ดวงจิตแห่งวัดพระเชตุพน ผู้ซึ่งสถิตสถานณที่แห่งนี้ นานนับแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ขอทุกท่าน น้อมนำดวงจิตแห่งศรัทธา ประนตวันทา มหาเจดีย์ สัญญาแห่งพุทธบาท กาลเวลาล่วงมาถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ครั้นทรงค้าขายได้พระราชทรัพย์จำนวนมาก ก็ทรงนำมาบูรณะพระอารามสำคัญ โดยเฉพาะวัดโพธาราม ทรงให้บูรณะใหม่ทั้งพระอาราม ทรงสร้างพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ และให้นำเอากระเบื้อง เครื่องถ้วย ตุ๊กตาหินแกะ แผ่นศิลาอันเป็นของดีจากเมืองจีน มาประดับตกแต่งให้พระอารามแห่งนี้วิจิตรอลังการ อีกทั้งให้จานจารึกสรรพวิชาความรู้ต่างๆ รอบพระอาราม สำหรับให้ไพร่ฟ้าประชาชนมาศึกษาเล่าเรียน ทรงปฏิสังขรณ์วัดโพธารามถึง สิบหก ปี และพระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส รัชกาลที่สาม ทรงระลึกถึงพระชนก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงทรงให้สร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ คู่กับพระมหาเจดีย์ ของพระราชอัยกาแผ่นดินต้น ทางด้านทิศเหนือ ทรงให้นำกระเบื้องเคลือบสีเขียวจากจีน ประดับตกแต่งพระมหาเจดีย์สีสันเพชรชดายา และประดับเจดีย์อุทิศถวาย ด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาว พระราชทานนามเจดีย์นี้ว่า พระมหาและจะคงอยู่คู่ชาติไทย สืบไป ชั่วกัลปวสาน ข้า จิตวิมล ขออานุภาพแห่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ และพระมหาเดชานุภาพ บารมีแห่งบรมวงศ์จักรีราชา จงช่วยปกป้องชาติ ชาวประชา ให้สุขสถาวรสืบไป
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ กับตำนานพระเจดีย์สี่รัชกาลนะครับ ซึ่งการแสดงสวยๆแบบนี้นะครับ สมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับท่านได้ดำรินะครับ และเมตตามอบให้กับท่านเจ้าคุณพระยานวชิรวงศ์นะในการควบคุมการแสดงแสงสีเสียงให้ออกมาด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดี และมีความยิ่งใหญ่ตระการตาประจักษ์ต่อสายตาพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะครับ
ค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะนะคะ
นะครับหลังจากนี้ อย่าเพิ่งลุกนะครับ อย่าเพิ่งลุกนะฮะและในนะฮะลำดับนี้นะครับ
หลากหลายอาหารออกร้านเยอะแยะไปเลยนะครับ เรามาเที่ยววัดยามค่ำคืน วัดโพธิ์นะครับ วัดพระเชตุพนนะครับ ไป ใช่ บริเวณวัดก็มีความสะอาดสะอ้านของห้องน้ำ ว้าว ว้าว สวยงามมากเลยนะครับ งานรู้สึกว่าจะหมดวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้า ประตูนู้นปิดหรือยังพี่?